สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเบิ่งสวนเด้อค่ะ สวนสกอตแลนด์ค่ะ สวนอยู่สกอตแลนด์นะคะ เบี้ยบักพริก เบี้ยพริก อันนี้พริก พริกจินดาค่ะ อันนี้เพียพริกจินดา เพาะแบบบ่ได้ไต่ไฟให้แบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อันนี้เบี้ยมะเขือ มะเขือดาวขาวนะคะ แบบบ่ได้ไต่ไฟให้เพียก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บักอือค่ะ อันนี้แตงไทยค่ะ อันนี้มะเขือ หยาดทิพย์ มะเขือหยาดทิพย์ได้ซ้ำ ขึ้นได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ขึ้นใหญ่ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้บ่ได้ไต่ไฟให้เลย บ่เคย บ่ได้ตั้งแต่เพาะมาบ่ได้ไต่ไฟบ่ได้จุดไฟให้ค่ะ มีอีกกระถางหนึ่งอยู่นี่ค่ะมะเขือหยาดทิพย์ยังบ่ทันได้แยกเลยค่ะ <coughs> อันนี้ก็พริกสารพัดพริกนะคะ อันนี้แมงลักค่ะ แมงลัก แมงลักยังบ่ทันได้เพาะหลายอยู่ค่ะ อันนี้มะเขือพริก โทษทีค่ะ อันนี้พริกขี้หนูป่าพี่หนิงค่ะ อันนี้พริก โอเค
Who that there?
Thank you. อันนี้พริกช่อจีนค่ะ อันนี้พริกดกสกอตนะคะ พริกกะเหรี่ยงดกสกอตบ่ได้แต่งกิ่งแต่งยอดให้อยู่กำลังแตกแหงแตกยอดค่ะ กำลังออก อันนี้ก็บักแข้งขมค่ะพี่น้อง คือมะแว้งค่ะมะแว้งบักแข้งขมบักตูมแขก ทั้งกล้วยทั้งอะไรอยู่ในสวน อันเบิ้งแม่ยาข่อย เอาออกมายากปานใดก็ยังเอาออกมาอยู่ โอ้ยเนาะ อันนี้เพาะให้น้องแมวค่ะ อันนี้มะเขือม่วง มะเขือม่วงหญิงลีนะคะ ยังไม่ทันได้แยกค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้มีไฟสีให้เพิ่น เพิ่นก็เลยนานใหญ่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือมะเขือยาวค่ะ มะเขือยาวค่ะพี่น้อง อันนี้คือแยกแล้วค่ะ พริกซุปเปอร์ฮอต อันนี้แยกแล้วนะคะ อันนี้ข่อยก็ปลูกธรรมชาติ ปลูกแบบบ่ได้ทะนุถนอม อิหยังเกาะ หางจระเข้เนี่ย อันนี้ก็พริกดกสกอตแลนด์นะคะ มึงบอกพริกข่อยมันกลายพันธุ์พี่น้อง บอกพริกข่อยมันกลายพันธุ์ บักพริกเอามาจากน้องจอย น้องจอยส่งมาให้จากสวีเดน แต่ว่ามันกลายพันธุ์พี่น้อง มันคือกลายพันธุ์นี่ มาเบิ่งดูนี่ อันนี้แคพวงค่ะ แคพวงฝรั่ง ใบก็เหลืองเหลืองพี่น้อง เอาปุ๋ยหยังใส่
Come on.
จั่งค่อยสิงาม จั่งค่อยสิเขียว คือของเขาเจ้า อันนี้
Come on.
กระถิน น้องกระถินค่ะ
Come on. Come on.
อันนี้น้องแพรว ซ้ำใส่ขวด
Come on. Oh.
สิอวดหยังอีกบ่เนี่ย
Push, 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 push.
อวดผักปังแดงกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ผักปลังแดงนะคะ
Covered up. Come on. Come on, say hello. Come on. Come on. Push, push.
อันนี้ก็มะตูมแขก
Come on.
อีกต้นหนึ่ง เพลี้ยกินพี่น้อง เพลี้ยมาหลายกระดอกกระเดี่ยแท้ หนาวกระดอยังมีเพลี้ยอยู่ คือบ่ตายหนาวเหรอฮะ อันนี้นะคะพี่น้อง แก้วมังกรนะคะ อันนี้ก็มะอึ อันนี้มะแตง แคนตาลูปค่ะ อันนี้มะม่วง สารพัดข่อยปลูก พี่น้องเอ้ย ในห้องน้อยๆนี่ ข่อยก็ลงสารพัด อันนี้ก็อัน
There we are. That wasn't difficult, was it?
อันหยังเกาะ ชะพลู ผักกะแยงข่อยเห็นอยู่ เบี้ยพอจ่ออยู่เบี้ยเดียว บ่มันหุบยุบตายละติ ที่กำลังขึ้นมาก็ได้ อันนี้มะระหัวใจ อันนี้บวบหอม นี่บวบพวง นี่ก็บักอื้อ นี่ก็มะระ ต้นบักพริกแต่ปีที่แล้ว กำลังแตกยอด ตัดออกให้ บ่ตัดจำ ให้เพิ่นแตกยอดหลายๆ อันนี้น้องส้มป่อยนะคะ น้องส้มป่อย น้องส้มป่อยค่ะ ส้มป่อยกำลังแตกแหนง เบิ่งเหง้าเพิ่น บ่ได้เอาดินถมเหง้าให้ ส้มป่อย คุณชวนชมอยู่ข้างในบ้านของแม่ย่า อันนี้ต้นของแม่ย่าค่ะ อันนี้ชวนชม เบี้ยเล็กๆ ของเราปลูกใหม่ อันนี้คือต้นมะเดือยค่ะ ลูกเดือยนะคะ ต้นลูกเดือย อันนี้ก็เบี้ย อิหยังก่อนล่ะ มะกรูด ดูน้องรักสิคะเนี่ย กำลังแตกแหนงเลยนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว น้องรักของค่อยกำลังแตกแหนงค่ะ ดู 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 จำไม่ได้ว่าสีอะไร สีม่วงหรือสีขาวเด้อ พี่น้องเอ้ย จำบ่ได้ น้องรัก พริกอรุณม่วง พริกรุ่งอรุณม่วง เหลือแค่นี้ละพี่น้อง ตายเบิด ตายหนาว บ่มีไฟ บ่ได้จุดไฟ มาอยู่บ้านแม่ย่า บ่ได้จุดไฟให้ ตายหนาวเบิด ทั้งเพลี้ยกิน โอ้ย ข้อยก็เฮ็ดเป็นธรรมชาติ ปลูกธรรมชาติ ปานบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้บักเขียบค่ะ บักเขียบ บักเขียบ มีสารพัดอย่าง อ่ะ ส้มกัน ส้มให้ส้มกัน อันพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองสกอตแลนด์เด้อค่ะ ปลูกผักปลูกต้นไม้อยู่เมืองสกอตแลนด์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ แล้วค่อยมาติดตามกันใหม่เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ